โอเคครับ เราก็มาดูเครื่องมือการตัดเลยนะครับ ช่างแบงก์ก็ได้เจ้าตัวนี้มาจากเมืองนอกนะครับผม ก็จะมีในชุดนะครับ ก็จะมีใบนะครับสิบใบ แล้วก็แกนสองแกนนะครับให้นะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจก็ใต้ description ของวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ อ่า เรามาดูนะครับ เนี่ยฮะ ก็เป็นใบแล้วก็ มีน็อตนะครับ สามารถถอดได้นะครับ แกนตัวนี้มันหนาสามมิลนะครับ สามารถเข้ากับ อ่า ไอตัวเจียลมอะครับ ลูกหนูลมอะนะครับ ได้พอดีเลยครับ แล้วก็สว่านทั่วไปนะครับ นี่นะผ่ากลางเลยครับตัวนี้ แล้วก็นี่ช่างแบงก์ก็นะทำกระปุกออมสินอะไรเรียบร้อยแล้วครับ อ่า โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ นี่ครับ เครื่องมือที่ช่างแบงค์ใช้ นี่วันช่างแบงค์ก็จะมาสาธิตนะครับ การตัดขวด ขวดเหล้าเนี่ยนะครับ โดยใช้ลูกหนู โดยใช้อุปกรณ์ที่ช่างแบงค์ทำตั้งแต่คลิปแรกๆนะครับ ก็จะมีเจ้าแท่นจับนะครับ อันนี้อัปเกรดแล้วนะครับ อ่า แล้วก็อ่าง อ่างน้ำวนอเนกประสงค์ครับ เพราะว่าตัดมันต้องตัด ตัดน้ำนะครับ ตัดในน้ำ เดี๋ยวเราทำการล็อกไว้เลยครับ นี่ล็อกไม่ให้ดิ้นนะครับ ช่างแบงค์ขอแนะนำนะครับ ท่านใดที่ไม่มีทักษะการใช้สว่านนะครับ ไฟฟ้านะครับ ไม่ช่างแบงค์ไม่แนะนำให้ทำนะครับ วิธีนี้เพราะว่าไฟจะดูดเอานะครับ แต่ช่างแบงค์มองเห็นทางน้ำแล้วว่าน้ำมันวิ่งไปทางไหนกระเด็นไปทางไหนอะไรยังไงเรา คือน้ำมันไม่กระเด็นใส่สว่านช่างแบงค์พอมีทักษะอยู่บ้างนะครับ แต่ถ้าเป็นอ่าสว่านลมนะครับ ที่ไม่ใช่ไฟฟ้านะฮะอันนั้นทำไปเลยครับ ไม่มีอันตรายนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามา mark กันก่อนนะครับ แต่ถามว่าจะบอกว่าไม่มีอันตรายไหมมันก็มีอยู่นะครับ ก็ต้องมีเครื่องป้องกันนะครับ ก็คือเราต้องใส่แว่น ใส่แว่นใส่ถุงมือนะครับ แล้วก็สามารถตัดในน้ำได้เลยครับ ช่างแบงค์จะตัดเป็น เป็นรูสี่เหลี่ยมเลย อ่า ที่มีดตัดกระจกยังไงก็ตัดไม่ได้ครับ ต้องใช้เจ้าตัวนี้อย่างเดียวครับ ตัดเป็นสี่เหลี่ยมครับ ตัวนี้น่าจะไปทำตะเกียง คือเอาเทียนใส่ไว้ตรงกลางได้ครับ นี่เรา marker แล้วฮะนี่ครับ อุปกรณ์ช่างแบงค์ใช้สว่านนะครับ แล้วก็แว่นนะครับ ขาดไม่ได้ต้องใส่ทุกครั้งนะครับ โอเคครับ เปิดน้ำแล้วครับ ดูนะครับนะส่วนท่านใดที่ยังไม่ได้ดูคลิปอ่าง อ่างน้ำวนอเนกประสงค์นะครับ ก็ ทำยังไงก็รบกวนกดติดตามนะครับ แล้วเข้าไปดูใน channel ได้เลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมช่างแบงค์น้ำมันจะไม่กระเด็นใส่มือช่างแบงค์นะ เพราะช่างแบงค์รู้แล้วว่าน้ำจะกระเด็นไปทางไหนอะไรยังไงนะครับ มันอาจจะโดนที่ ตรงส่วนหัวของสว่านบ้างนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ถึงขนาดเข้ามาช็อตนะครับ แต่ถ้ามันกระเด็นโดนเข้ามาในตัวสว่านเนี่ย อันตรายนะครับ ไฟอาจจะช็อตได้นะครับ คือความคม มันคมเลยนะครับ เนี่ยตัดแบบ เอ๊ะเหมือนเราตัดอะไรดีอ่ะ คือมันชึบชึบเลยครับเข้าไปตัวเนี้ย เดี๋ยวให้ดูนะช่างแบงค์ตัดแป๊บเดียวแค่นั้นแหละ อ่า คือเนี่ยครับ ช่างแบงค์ใช้อ่างตัวนี้แล้วก็อะไรคือคือน้ำ คือมันสะดวกอ่ะ สามารถไปทำตรงไหนก็ได้นะครับ ตัด ปึ๊บ ส่วนท่านใดไม่มีตัว จับยึด หรืออยากจะลองทำมากนะครับ แนะนำให้หาวิธียังไงได้ครับ ยึดให้มันอยู่เฉยๆมันอยู่ที่เราจะตัดนะครับ เราจะตัดยังไงครับ ถ้าเราจะตัด ปลายหัวหรือยังไง มันก็ต้องจับยึดอยู่ดีแหละ <laughs> ก็ตัดตามรอยที่ marker ไว้เลยครับ เห็นอย่างนี้ช่างแบงก์ก็ใส่แว่นอยู่นะครับ <laughs> น้ำก็จะกระเด็นไปทางเดียว เรียบร้อยยัง เอาละโอเคนะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ ย้ำอีกทีนะครับ รายละเอียด ใต้ลิงก์ description นี้ได้เลยนะครับ โอเคครับผม เห็นไหม แล้วไอ้รอยที่มันขาดมันไม่คมเลยนะ เพราะว่ามันเจียในตัวแล้ว นะจับได้เลยนะครับ แต่ท่านจะมาเจียให้มันสวยงามได้อีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ โอเคครับผมจบการนำเสนอแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ